มาแล้วมาแล้ว รายการใหม่แกะกล่อง จากอาวุธเอนเตอร์เทนเมนต์ผมเสิร์ฟเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังในรายการ หกโมงเย็นนี้ มีเรื่องเว้าพูดคุยแบบเด็ดดวงในสไตล์หนุ่มคนโก้ อาวุธไทยพนา ทุกพุธหกโมงเย็นเป็นต้นไป ทางช่องอาวุธไทยพนา และ เฟซบุ๊ก อาวุธวงละคร เพื่อไม่ให้พลาดสิ่งน่าสนใจ กดติดตามหรือกด Subscribe ทั้งสองช่องทาง กดไลค์กดแชร์ได้ตามสะดวกพร้อมแล้วไปติดตามกันเลย มาแล้วมาแล้ว รายการใหม่แกะกล่อง จากอาวุธเอนเตอร์เทนเมนต์ผมเสิร์ฟเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังในรายการ หกโมงเย็นนี้ มีเรื่องเว้าพูดคุยแบบเด็ดดวงในสไตล์หนุ่มคนโก้ อาวุธไทยพนา ทุกพุธหกโมงเย็นเป็นต้นไป ทางช่องอาวุธไทยพนา และ เฟซบุ๊ก อาวุธวงละคร เพื่อไม่ให้พลาดสิ่งน่าสนใจ กดติดตามหรือกด Subscribe ทั้งสองช่องทาง กดไลค์กดแชร์ได้ตามสะดวกพร้อมแล้วไปติดตามกันเลย สวัสดีครับ พบกันเป็นอย่างทางการครับในรายการ หกโมงเย็นนี้มีเรื่องเว้าครับทุกวันพุธ หกโมงเย็นๆนะครับหกโมงเย็นนะครับแต่เลทมาแล้วยี่สิบห้านาทีครับ สำหรับ episode แรกครับ อี พี แรกนะครับ จะมาเล่าสู่ฟังในสไตล์ อ่าหนุ่มคนโก้ อาวุธไทยพนาคนนี้นะครับจะเป็นคนเว้าหลัก เรื่องแรกที่จะนำเสนอคือ เรื่องเพลงครับผมเพลง ร่วมสมัยนะครับผม อยากจะบอกว่าเพลงเนี่ยเป็นสื่ออีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่เว้าเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น บ่ว่าจะเป็นสถานที่เหตุการณ์ผู้คน นะครับที่ท่องเที่ยวพวกนี้แหละครับผม เพลงจะเป็นสิ่งที่เว้าถึงประวัติศาสตร์ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับผม ของแต่ละยุคแต่สมัย อย่างเช่นเพลงบึงนครพนมครับ เป็นเพลงสมัย สองพันห้าร้อยสิบสาม ประมาณนั้นครับ คันจำบ่ผิด ซึ่งขับร้องโดยคุณชวีวรรณดำเนินนะครับ ศิลปินแห่งชาตินะครับผม ซึ่งผู้ประพันธ์เพลงนี่คือสุรินทร์ภาคศิรินะครับ นี่คือเป็นสิ่งที่อยากมาเว้าพื้นเว้าเรื่องเพลงฉบับคนฟังในวันนี้ครับผม ในฐานะทุกสิ่งทุกอย่างนี่เป็นทัศนะของผมเป็นผู้เขียนขึ้นมานะครับผม เป็นเพียงแค่ความคิดของผมเท่านั้น อ่า จะมาเว้าเพียงให้ฟัง สามสิบ นาทีนะครับ สามสิบ ครึ่งชั่วโมงของสำหรับรายการ รายการเย็นนี้มีเรื่องเว้าให้ฟัง แน่บ่ชื่อรายการยังบ่ผิดนะครับ รายการหกโมงเย็นนี้มีเรื่องเว้า อ่า ทุกวันพุธรายการใหม่แกะกล่อง โดยมีกับผมอาวุธไทยพนาคนโกเป็นคนเว้าหลักนะครับผม ถ่ายทอดสดทางช่องอาวุธไทยพนาและ เฟซบุ๊ก อาวุธวงละคร ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ส่วนเรื่องเว้าพื้นเว้าเรื่องเพลงนะครับ อย่างเริ่มแรกโดยที่ว่าเพลงน่ะเป็นครู เป็นของครูของมนุษยชาติมาตั้งแต่อดีตยาวนานจนถึงปัจจุบันนะครับ เป็นเครื่องมือเครื่องสื่อสารอีกชนิดหนึ่งเพื่อจะโน้มจิตใจสำหรับผู้ฟัง มันเป็นไปตามอารมณ์ความรู้สึกของผู้ฟัง เพลงมีหลากหลายให้เลือกสรรในการรับฟัง เพลงจะมีความสนุกสนานเพลิดเพลินตลบขบขันเศร้าโศกเสียใจปลุกอารมณ์รักโลภโกรธหลงของพวกเรามันเป็นความรู้สึกของจังหวะของเพลงที่มีความเร็วและช้าที่ที่เข้ากับชีวิตของเรานะครับ หรือเข้าชีวิตของแต่ละบุคคลว่ากันไปครับผม จังหวะของชีวิตสะท้อนความรู้สึกของเราของแต่ละช่วง มันคือเพื่อนอีกชนิดหนึ่งนะครับผม มันอยู่กับเราจะสุขหรือทุกข์ก็ตามนะครับ อยากจะเล่าต่อว่าขอของเพลงมันบอกเรื่องราว มันอาจเป็นเรื่องสมมติหรืออาจจะเป็นเรื่องจริง เพลงมีความเป็นจดหมายเหตุคำนี้บ่เกินความความเป็นจริง เพราะคำนี้ครูบาอาจารย์ในวงการเพลงต้องการเป็นจดหมายเหตุเล่าถึงเหตุการณ์ความเปลี่ยนแปลงแต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อย่างจะบอกว่า อย่าง อย่างที่บอกว่าเครื่องเพลงคือเครื่องมือสื่อสาร เพลงคือเครื่องมือสื่อสารที่ได้บอกเหตุการณ์ ไม่ว่ายุคสมัยไหนก็ตามสถานที่คนสัตว์สิ่งของความรักที่อาจแตกต่างได้หลายเรื่อง โกรธโลภโกรธโลภโกรธหลงก็ คือวิ วิสัยโลกีวิสัยของโลกมนุษย์ครับ ของผู้บ่ยังบรรลุธรรม ถ้าบอกแบบนี้ก็บ่ถูกเสมอไป หากเพลง หากเพลงสอดแทรกธรรมะ ความเป็นจริงของโลก ชี้ทางธรรมะ บ่ว่าศาสนาเจ้าศาสดา ศาสนาใดก็ตาม คือที่อาจ ซ่อนวิถีชีวิตของผู้คน อีกเรื่องหนึ่งอยากแทรกเสริมคือเพลงร่วมสมัย อิหยังคือเพลงร่วมสมัย ก่อนอื่นต้องบอกว่ามันคือความคิดส่วนตัวของกับผมเอง คือผมเองเนี่ยแหละครับ เพลงร่วมสมัยเป็นเพลงร่วมสมัยคือเพลงร่วมสมัย คือเพลงยังไง ก็ยังเข้ากับชีวิตของผู้คน ไม่ว่าคนนั้นจะสนุกหรือทุกข์ก็ยัง ก็ตาม เพลงจะเป็นสิ่งที่ผสมผสานความทันสมัยบ่ตกยุค ถูกเล่าต่อถึงว่าถึงว่าถูกเล่าต่อถึงจะผ่านเวลาไปนานที่ใด อาทิเพลงบึงนครพนมอย่างที่กล่าวข้างต้นไปว่า เป็นของผลงานฉวีวรรณดำเนิน ผลงานแต่งของสุรินทร์ภาคสิริ ซึ่งถือว่าเป็นคนอุบลในสมัยนั้น คือคุณสุรินทร์น่ะเป็นคนอำนาจเจริญ สมัยนั้นคือตรงต่ออุบลราชธานีนะครับ ในจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก อำนาจเจริญแยกตัวจากอุบลราชธานีถึงปัจจุบันก็สามสิบปีครับ คุณสุรินทร์คือนักแต่งเพลงคนอีสานอีกคนหนึ่งที่มีชื่อเสียง คุณฉวีวรรณดำเนินก็คือคนหัวตะพาน สมัยขึ้นตรงต่อจังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันขึ้นต่อจังหวัดอำนาจเจริญ ในปีสามหกนะครับ ยาวนานพ้นบทเพลงนี้จะเว้า ถึง หากผมจะเว้าเรื่องเพลงบึงนครพนมคือดนตรี ผมไปฟังหลายเวอร์ชันก็บ่สู้ เวอร์ชันของฉวีวรรณดำเนิน ด้วยความว่าดนตรีจังหวะเนี่ยมีความทันสมัยอยู่ตลอด เป็น เป็น คือ คือเป็นสิ่งเอาเพลงสากล กับฝั่งไทย มาผสมผสานกันให้เป็นหนึ่งเดียวกันนะครับผม ซึ่งเป็นเรื่องราวของสองสาว สาวฝั่งโขง นะครับ เนื้อเพลงหาของเพลงนี่ อ่า นี่ผ่านไปแปดนาทีนะครับ สำหรับรายการ อ่า อาจจะยังบ่เว้าบ่เก่งนะครับ เว้าอยู่ในกรอบที่เขียนสคริปต์ไว้ นี่คือเรื่องของเพลง เอางี้ผมจะบ่เว้าตามสคริปต์ที่ผมเขียนไว้ก่อนแล้วกัน ผมจะเว้าตามความรู้สึกของผม
คำปลาไหลอยู่เด้อเนาะ
เอออยู่สบายคือเก่าอยู่แล้วปากไก่เด้อ
เออเออเออปลา มัน
ปากไก่อ้วน
ปลาหวาย
เออ จ้า
ปลาหวายกับคำปลาไหลอันเดียวกันบ่หรือคนละอันผมก็จำบ่ได้
บ่คนละบ้านเด้อบ้านปลาไม้ ปลาไม้
เอาละครับ เอาละครับ เอาแค่นี้ก็ได้ครับแปดนาที เดี๋ยวพบกันใหม่ อยากจะบอกว่ารายการนี้จะจัดทุกวันพุธในรายการหกโมงเย็นนี้มีเรื่องเว้าทุกวันพุธเริ่มหกโมงเย็นเป็นต้นไป รายการอยู่ครึ่งชั่วโมงสำหรับวันนี้บ่ได้เตรียมหยังหลายพบโอกาสใหม่ ยังเว้าผิดเว้าถูกอยู่ครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาส